บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวสุดฟินกับแพ็กสุดคุ้มจากแอร์เอเชียที่ Cool Fahrenheit
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว สวัสดี Three Times นะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ อยู่กับน้องสาวคนสวยเสียงดี ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของพี่ในวันนี้โอ้โหต้องมีคำคล้องจองด้วย สวัสดีน้องเอมสาธิดาค่ะ
สวัสดีพี่แนนค่ะ
โอ้โห สดใสมากเลยอะไรลูก
แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้อะไรบ้างนะคะ
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
อ่ะขออีกทีได้ไหมคะ <laughs> คือจะบอกว่าโอ้โห
หนูอยากจดใช่ไหมลูก
พูดขนาดนี้ขอจดไปใช้นิดนึง
เจ้พูดได้ครั้งเดียวลูก แต่ไอเรื่องคำซิวคำสร้อยนี่พี่ถนัดมาก
ค่ะ
น้องนะอะไรนะ น้องสาวแสนสวยเสียงดี
โอ้โห
ของอะไรนะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวของพี่เองอะไรอย่างนี้อ่ะวันนี้น้องเอมมานี่ดีใจมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาที่เปิดเพลงเอมพี่จะชอบแอบร้องมั่ง
ของเจ้ ของพี่เอง
แ <laughs> อบแซวบ้าง <laughs> ใช่ใช่พอพี่ชอบมากเพลงมาแบบเพราะมากวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงนี้
เมื่อกี้ก็ร้องนะ ค่ะ ก็คือสำคัญอยู่ไหมนั่นเอง
โอ้โหบอกเลยว่าแฟนคลับนี่อื้ออึงมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แบบส่งคะแนนมาทุกวันวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วแฟนคลับช่วยกดไลค์กดแชร์ใน Facebook Fanpage Cool Fahrenheit ด้วย
ค่ะ
น้องเอ็มอยู่ในจอแล้วเรียบร้อยมาพูดถึงการทำงานเพลงนี้นี่ก็เหมือนห่างหายจากซิงเกิลที่แล้วไปแบบ
เป็นปีค่ะพี่แนนถ้าพูดถึงแล้วพอจบ
นั่นน่ะดีเนาะ
AF มาใช่ไหมคะแล้วก็ปล่อยมาเรื่อยๆแต่พอปีที่ปล่อยไม่สนิทอะค่ะกับเพลงนี้มันห่างกันนานมากหลายๆคนก็รอแฟนคลับก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลแต่เราก็มีโอกาสนะได้ไปเล่นละครได้ทำพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเหมือนรับทุกโอกาสที่เข้ามาอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ทิ้ง
ค่ะ อืม อืม นั่นน่ะสิ ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
passion ที่เราชอบคือเพลง
ค่ะเออ
วันนี้ก็เลยกลับมาลงมือทำค่ะ
นี่แล้วมันเป็นแบบตัวเรามากที่สุดเลยหรือเปล่าแนวเนี้ยเพราะพี่รู้สึกว่าคือหนูร้องเปลี่ยนไปนะจากเพลงอื่นๆแต่ว่าพี่กลับรู้สึกว่ามันเข้ากับหนูอ่ะ
ค่ะ คือเราเติบโตมาด้วยเพลง R&B เอ็มฟังทั้งเพลงของตั้งแต่ยุคพี่ลิเดีย
ค่ะ อ่า
พี่แอมมารีก่อนหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะทำได้ไหมมันจะ
เอาจากเอมิลี่ด้วย ค่ะ
mass ไหมคือแต่ก่อนตอนที่อยู่ค่ายเก่าค่ะอยู่
อืม
True อย่างเงี้ยเราก็ต้องคำนึงว่าเพลงจะติดหูไหมจะตลาดไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ลงมือทำเพลง
ค่ะ อ่า
R&B Hip Hop
จริงๆแบบที่เราชอบจริง
จริงๆแต่เอมอะรู้สึกนะว่าสมัยเนี้ยความเป็น R&B มัน blend in ได้กับทุกแนวเลยที่เราได้ฟังไม่ว่าจะเป็นร็อกก็มี
ๆอืมอืม อืม
R&B อ่อนๆอยู่มีแรปอยู่อะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่า
ค่ะ อือฮึ
เราลองทำลงมือดีกว่าก็เลยคุยกับพี่แม็กซ์สลันเลยเป็นโปรดิวเซอร์ที่แบบรู้ใจกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่แม็กก็แต่งเพลงฮิตมากมายในตลาดแบบ
อืม อ่า จริง
นนทนนท์หรือเพลง
ใช
EDC คือ่พี่แม็กผ่านมือพี่แม็กมาหมด
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะก็คุยกันลงตัวก็โอเคตัดสินใจจะมาร่วมงานกันกับค่ายใหม่ชื่อว่า Flyway Entertainment
อืม อืม
ตามชื่อค่ายเลยค่ะ Flyway ก็เหมือนเราจะบินไปสักที่ที่เราแบบ เราจะทำตามฝัน
ที่ที่เราอยากไปอะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่มันเป็นค่ายของคนที่มีฝันเดียวกันอยากทำเพลงแบบเดียวกันแล้วก็ลงมือทำ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช่
ก็เลยมาเป็นเพลงนี้สำคัญอยู่ไหมนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ฟังกันแบบเต็มๆในเบรกนี้คุณผู้ฟังรวมถึงพูดคุยกับน้องเอมกันเยอะแยะจุใจเลย แล้วก็หัวข้อวันนี้ก็มีมาแล้วด้วย ก็จะคล้ายๆกับเพลงน้องเอมเลยอยากให้คุณได้เข้าไปตอบกันเพราะวันนี้จะให้น้องเอมเป็นคนเลือก
คือพี่แนนนิดนึงนะเอ็มเข้าไปดูดราม่ามากเลยค่ะคนที่ตอบ
ค่ะ ว่า จริงเหรอจริงเหรอ <laughs> ที่นี่ก็ชอบดราม่าค่ะ
ชอบชอบชอบ
ถ้าวันหนึ่งคนรักให้ความสำคัญกับคุณน้อยลงคุณจะบอกเขาว่าอะไร เพราะอะไรรู้ไหม
โอ้โห
คือถ้าเป็นรุ่นพี่อ่ะเราจะเก็บเอม
อืม
เราจะโกรธเราจะงอนเราจะเจ็บเราจะเศร้าหรือเราจะรู้สึกน้อยใจอะไรเราจะไม่พูด แต่วันนี้เราเปิดโอกาสทุกคนพูด
อ่ะ
ส่งมานะคะ Facebook Fanpage ครูแฟนไฮแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าได้ฟังเพลงนี้แบบเต็มๆสำคัญอยู่ไหมจากน้องเอมสาธิดา
ค่ะ
เปิดเพลงจากคะแนน research เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
น้องๆนักร้องทุกคนที่มาที่ คลื่นเราแล้วบอกว่าขอบคุณมากที่คลื่นเราเปิดต้องขอบคุณคนฟังเพราะเขาช่วยโหวตเพลงให้มาเปิดในคลื่นเรานี่ก็แฟนๆเองก็โหวตกันเต็มที่เต็มเหนียว
<laughs> อ่า ใช่บางทีก็ตกใจนะว่าแบบ
<laughs> ไม่ใช่ทุกคนค่ะทุกคน อืม
ครูเปิดอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเอ็มเองก็อย่างที่บอกว่าเราฟังหลายๆคลื่นเหมือนกันแล้วก็เป็นอีก
อื ม ค่ะเออเออ
คือพี่แนนอะ เป็นดีเจที่ต้องพูดจริงๆนะว่ารุ่นน้องทุกคนอะต้องมาฟัง
อย่าฟังมัน
<laughs> ไม่ใช่อายุนะไม่ใช่
ไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่ถึงว่าแบบฟังแบบเปิดคลิปแบบ
อ่าไม่เราอาจจะรู้จักกันไงก็แบบเออ
ด้วยเลยแล้วพอได้ยินตัวเองพี่แนนเปิดก็โอ้โหฟิน
ฟัง ค่ะ เออแล้วมันจะเขินนิดนึงเวลาฟังเพลงตัวเองใช่ไหมคะแล้วตอนเราจัดเราเปิดเพลงตัวเองป่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เคยครั้งเดียวเลยค่ะแล้วบอกว่าไม่เอาแล้วเขิน
ทำไมอ่ะ ใช่พี่ก็ว่ามันไม่รู้จะส่งเข้าเพลงยังไงมันจะเขินเขินไหม
แล้ว เวลาเซตต้องส่งข้าวก็จะแบบขอเลื่อนได้ไหมคือแบบมันไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ยเหมือนเราทำคนละหน้าที่อยู่
อืม เออเออ เออเออ เออ
ใช่ทำคนละหน้าใช่ค่ะ
จะเขินเออพี่นันก็ว่าเขิน
ส่งเพลงคนอื่นดีกว่า
ไม่เอ็มต้องคิดเป็นเหมือนว่าเอ็มอยู่เวทีคอนเสิร์ตแล้วกำลังจะเข้าเพลงตัวเองอย่างเงี้ยโอเคไม่น่าเกลียด
<laughs>
แต่พี่บอกก็เขินแหละ
ใช่เพราะว่าคนฟังวิทยุบางคนไม่ได้รู้จักเราในนามนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ ถูก เพราะว่าเหมือนตอนที่พี่เป็นดีเจเป็นพิธีกรใช่ป่ะแล้วพอพี่สัมภาษณ์คนเนี้ยพี่จะคุยได้นะหลายไฟดับเหมือนพี่คุยกับเองนะแต่ถ้าเปลี่ยนโหมดปุ๊บพอให้เอ็มมาสัมภาษณ์พี่อ่ะพี่จะเขิน
อ่าอ่าอ่า <laughs> จริงเหรอ
พี่จะเกเออพี่จะเก่งพี่จะรู้สึกแบบทำอะไรไม่ถูกแล้วแบบ ไม่เราคุยได้แค่ไหนเราเป็นคนถูกสัมภาษณ์เราตอบได้แค่ไหนหรืออะไรอย่างนี้แปลกเลยอ่ะ
เพราะปกติเราเป็นคนแบบสัมภาษณ์คนอื่น
เออเออติงตองอะเป็นอย่างเงี้ยแต่หลังๆก็จะพยายามแบบว่าเออทำให้มันไม่เขินเราก็ต้องคิดว่าเราก็คิดแค่แบบสลับสลับเก้าอี้นั่งสลับตำแหน่งกันแล้วก็คุยเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเออ ค่อยๆเขินตลกดี <laughs> แล้ววันนี้จัดไหมคะเนี่ยหรือวันนี้
วันนี้ไม่ได้จัดค่ะจัด
อ๋อ
พรุ่งนี้วันอะไรคะพฤหัส
พรุ่งนี้พฤหัส
นั่นแหละ
อ๋อแล้วตื่นไหวเหรอลูกเช้าขนาดเนี้ย
จัดพฤหัสค่ะ ก็จำมันจำเป็นเพราะว่าเราถ่ายละคร7
อืม
โมงอะค่ะก็คือ
อื ม
จัดเสร็จก็ไปถ่ายละครต่อเลยทุกวันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อ แล้วเรื่องอะไรเรื่องอะไรคะ
อันนี้ถ่ายเรื่อง PPTV ค่ะวุ่นรักนักข่าวกับพี่นุ่นวรนุช
อ๋อแล้วหนูเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นอะไร
ใช่ เล่นเป็นโปรดิวเซอร์นักข่าวเป็นโปรดิวเซอร์ข่าว
นี่
<laughs> ดูมี power ดูมี power ใช่
เออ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 แล้วออกเมื่อไหร่คะ
น่าจะอูเพิ่งเริ่มถ่ายเลยค่ะเรื่องนี้เพิ่งเริ่มถ่ายเอ็มถ่ายอยู่สองเรื่องกับ True เรื่องหนึ่ง
อื ม อืม อ
แต่ว่าของ True เนี่ยใกล้เหมือนจะปิดกล้องแล้วใกล้ปิดกล้องละ
ื ม ค่ะ ชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบร้องเพลงค่ะ
ชัดเลยไม่ต้องคิดเลยจริงเหรอแล้วแสดงมันทำไมไม่ชอบหรืออาจจะชอบน้อยกว่า
ชัดชัดเลยค่ะ ตอนอยู่บ้านเอฟคือเอ็มอะพยายามเรียน acting นะเพราะเอ็มรู้สึกว่ามันใช้กับการร้องเพลงเอ็มเรียนกับต้องตั้งแต่เริ่มเรียนเลยค่ะแล้วรู้สึกว่าเรียนครูเงาะเนี่ยก็
ค่ะ อืม อืม
ใช้กับการร้องเพลงมาตลอดไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งตัวเองต้องมาเป็นนักแสดงแต่อยากจะบอกน้องๆเลยว่าแบบหรือใครที่มีฝันน่ะถ้าโอกาสมาเราต้องคว้าไว้อย่าปฏิเสธ
อืม อืม จริง ลองก่อน
ใช่อย่าทำไม่ได้คือตอนแรกก็แบบปฏิเสธตัวเองว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้เราไม่เหมาะไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
อืมอืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้โอกาสมากับคนอื่นที่เขาไม่ได้โอกาส
อืม
ก็ลองทำแล้วก็ได้รับงานละครมาเรื่อยๆจนตัวเองก็ตกใจเหมือนกันว่า
อืม อืม
เป็นสิ่งที่ไม่ถนัดเท่ากับร้องเพลงเล่นดนตรีเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับกลายเป็นว่าเราก็มีเข้ามาก็ยังต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบยังมอบงานยังให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ ยิ่งถ้ามันมีต่อพี่แนนว่าก็เราก็ทำได้ดีไงเขาก็แบบเห็นแล้วอ้าวเขาก็ชอบคนว่า
แต่หนูไม่ดูเลยนะ
เหรออ่ะทำไมอ่ะ
แต่ก่อนไม่ฟังเพลงที่ตัวเอง
หนูต้องเช็คเรตติ้งเนาะ
แต่ก่อนไม่ฟังเพลงที่ตัวเองร้องเลยเพราะว่าอายมากเขินอะไรเงี้ยตอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาฟังเริ่มฟังพอเล่นละครคือจะไม่ดูคืออายวงหงอะไรเงี้ยคือจะแบบไม่กล้าดูอะค่ะมันเหมือนแบบ
อืมอืม อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ตัวเราอะไรเงี้ยแต่หลังๆก็ดีขึ้นแต่ก็ไม่ชินอยู่ดีไม่ชอบให้คนเปิด
อืม พี่ได้ดูนะเรื่องนั้นน่ะได้ดู เดี๋ยวก่อนหนูน้ำก็เล่น
ค่ะ
เอนางเอกชื่ออะไรคิมเบอร์รี่กับเจมส์จีดูพี่ดู
คิมเบอร์รี่ค่ะกับเจมส์จิค่ะ มันเกรงมากพี่
หนูเล่นเก่งนะ
ไม่คือหนูเกรงมากเพราะว่าเจอคิมเบอร์รี่กับเจอเจมส์จิซึ่งเป็นนักแสดงแบบอันดับหนึ่งอะต้นๆแล้วมาเจอเราแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ถ้า
อ๋อ ค่ะ อ่า
take นี่คือ โดนแล้วเนี่ยแต่ไม่
ไม่แต่เล่นธรรมชาติเล่นธรรมชาติดีค่ะ
คือ คิมกับเจมส์น่ารักมากคือเขาไม่ดุไม่อะไรอะคนที่ดุคือป้าแจ๋วค่ะ
อ่าอ่า อ๋อ อ๋อป้าแจ๋วป้าแจ๋วดูเหรอ
ดูดูดู
เออ
ก็จริงจังจริงจัง
แต่ดูแกตลกอ่ะดูในโซเชียลแกอะเออพี่ได้ดูพี่ได้ดู
โอ้ <laughs> ตลก ใช่แล้วก็มีซีรีส์มาอะไรอย่างเงี้ย
เราอยู่ใน โรงแรมไงทำงานเออชอบชอบ่ดูดูค่ะนั่นเรื่องแรกไหมคะหรือว่าไม่
ใช่ใช่ใช อันนั้นไม่ใช่เรื่องแรกแต่อาจจะเป็นเรื่องแรกที่คนเห็นกันเยอะเพราะว่า
อ๋อ อ่าเยอะเยอะ
ด้วย on air ด้วยแล้วก็
ค่ะ
นางเอกพระเอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีซีรีส์มาแล้วก็มีซีรีส์วายละครอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆแต่ว่าพอปีเนี้ยค่ะ2019ก็ตั้งปฏิญาณตัวเองเลยว่าอย่างน้อยเราต้องมี2ซิงเกิล
อืมอืม อืมอืมอืม อ๋อเหรอ
ใช่ คือตั้งใจเลยว่าไม่รู้แหละอยากทำอยากตัดใจนะคะก็คือมีสำคัญอยู่ไหมแล้วก็กำลังคุยอยู่ว่าเออไม่แน่ปลายปีอะไรเงี้ยก็อยากจะออกอีกสักซิงเกิลเดียวซิงเกิลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
แพลนไว้แล้ว ค่ะ อืม อืมอืมอืม
เรารู้สึกว่าเราเดินตามฝันเรามาแบบเอ็มเป็นเด็กฝึกที่ RS อะ5ปี
จริงเหรอ
สี่
ก่อนไปบ้านเอฟเหรอ
ใช่ค่ะเอ็มเป็นเด็กฝึกตั้งแต่17
อ๋อเหรอ ค่ะ ศิลปินฝึกหัด
ใช่ค่ะซื้อฝึกหัดจนเรียนจบอะค่ะ
ค่ะ เหรอ
ใช่
โห
เราก็พยายามอยู่นานแล้วก็พอไม่ได้ทำที่เนี่ยค่ะเราก็ยังไม่ทิ้งเรารู้สึกว่าแบบ
เออ ค่ะ อืม
เฮ้ยมันจะแบบมันจะทิ้งได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปสมัคร
อ่า
AF
แต่พี่ชอบนะพี่เคยอ่านประวัติเอมไม่รู้พี่จำถูกเปล่าเหมือนกับเราเคยไป
ค่ะ
AF ปีหนึ่งเราแค่เข้ารอบ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็หายไปหลายปีมากแล้วก็มาสมัครล่าสุดคือ11
ก็ AF7 ค่ะ
ค่ะ
พอตกรอบนั่นแหละที่ RS ก็เลยเรียกไปเรียกมาออดิชั่น
ค่ะ อ๋อพี่ก้องแน่เลยอ่ะ
ใช่พี่ก้องพี่โป้งอะค่ะก็เลยเรียกมาออดิชั่นแล้วก็
เออ ค่ะ
เอ็มว่ามันเป็น5 ปีที่เอ็มได้เรียนกับครูแหม่มครูปุ้มพี่ปานธนพร
อ่า ได้เรียนกับปานด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
นางเป็นแม่ชีเข้าป่าไปแล้วปาน <laughs> นางไม่เอาแล้ววงการบันเทิงเออ
เรียนเต้น <laughs> เรียนเต้นกับครูที่แบบครูปั๊มครูทรายเรียน acting กับครูต้าคือเป็นช่วงเวลาที่แบบได้ฝึกจริงๆทำให้เอ็มแบบมีวินัยเพราะว่า
ค่ะ อืมอืม อืม
เอ็มเรียนนิเทศจุฬาเลิกเรียนปุ๊บต้องมาเลยไม่เคยได้ทำกิจกรรมเลยเพราะเราต้องมีวินัยตลอดเวลาเพื่อนชวนไปเที่ยวเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเราเป็นเด็กฝึกแล้วเรา
อืม มาฝึก เจ๋งว่า เออ
ตั้งใจมากว่าเราอยากทำแล้วออกเป็นเกิร์ลกรุ๊ปตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
มันเป็นช่วงเวลาที่แบบมาที่นี่ทุกวันแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งเจอพี่ก้อง
เออเออยังอยู่นางยังอยู่เออ
พี่ก้องพี่พงษ์ใช่ก็แบบ
เจ๋งอ่ะ
มันไม่ง่ายเลยนะสำหรับเอ็มเอ็มก็รู้สึกว่า
เออ
หลายๆคนที่ตอนนี้กำลังขึ้นมาหรือเป็นนักร้องอะไรอยากให้ทุกคนแบบ
เดี๋ยวนี้มันง่ายนะเดี๋ยวนี้มันง่ายทุกคนแบบมีกล้องเนาะมีคนตัดต่อลง
พยายาม
YouTube คือทุกคนเป็นเจ้าของมีเดียไม่เหมือนสมัยก่อนเนอะถ้าเราอยากเป็นนักร้องเราต้องไปค่ายเพลงต้องไปอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ต้องส่งออดิชั่น
ถูก
ส่งเทปส่งเต้นส่งการแสดงหนูส่งทุกอย่างอะ
จริง จริง จริงเหมือนสมัยรุ่นพี่จะเป็นดีเจต้องไปฝึกใช้เครื่องมือไปฝึกเปิดแผ่นเสียงไม่รู้จัก <laughs> ไปฝึกเปิดแบบเออแผ่นดิสตั้งหัวซีดีเอ็มดีอะไรอย่างเงี้ยฝึกพูดฝึก
<laughs> ไม่ทันไม่ทัน โอ้โหเออเออเออ
คุยเจ้านายฟังทำ demo สมัยนี้ไม่ต้องเลยคุณเป็นจัดรายการวิทยุเป็นเจ้าของด้วยตัวเองคุณเองสร้างแอปคุณทำอะไร
คุณมี iPhone คุณมีโทรศัพท์แล้วคุณทำได้หมด
ใช่ เออเห็นไหมแล้วเรายังสำคัญอยู่ไหมคะ <laughs> เทคโนโลยีมันพัฒนาไปขนาดนี้ขอฟังขอฟังเจ๊ชอบเจ๊ชอบไอ้จังหวะไอ้ตึ๊บแต๊บแต๊บแต๊บนี่เขาเรียกจังหวะอะไรอะ
มันคือ Trap R&B ค่ะ
Trap R&B
จริงๆตกใจเหมือนกันที่คลื่นวิทยุเปิดเพราะว่ามันค่อนข้างจะใหม่
ค่ะ เออ
ในเพลง
มันฝรั่งมากนะพี่ว่าเพลงเนี้ยเนาะ
แต่เอ็มอะอยากทำให้มันป๊อปคือคุยพี่แม็กซ์แหละว่าเนื้อด้วยเนื้อหาแล้วพี่แม็กซ์เป็นคนที่แต่งเมโลดี้ป๊อปอยู่แล้ว
อืม
ก็อยากทำให้มันป๊อปแล้วก็ทำให้วิทยุเปิด
อ่าได
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ก็ถือว่าดีใจมากนะเพราะว่าอาจจะไม่ได้แบบดังมากแต่ว่าพอคนอื่นๆได้ฟังแล้วชื่นชอบมันก็ดีใจอะคนทำงานนะพี่มันก็แบบ
้ จริง อืมอืม อื ม
เฮ้ยเออมีคนที่แบบ get กับสิ่งที่เราพยายามจะสื่อออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเพราะเลยร้องเก่งด้วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอมใช้ภาษาอังกฤษได้ดีมากเลยอ่ะเอมเรียน
เอ็มเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็กๆค่ะ
อ๋อ ว่าแล้วตอนแรกก็แบบน้องต้องเรียนเมืองนอกหรือน้องต้องอะไรสักอย่างเพราะภาษาอังกฤษแบบ
ใช่ จริงๆไม่เคยไปเรียนเมืองนอกนะคะเคยไปเที่ยวไปอยู่แต่ว่าเรียนจริงๆอ่ะเรียนที่ไทยตลอดเรียนใช่ค่ะเรียนอินเตอร์ค่ะ
ค่ะ อ๋อแต่เรียนโรงเรียนอินเตอร์ อ๋อแล้วตอนนี้เทศจุฬาค่ะเรียนปกติ
นิเทศอินเตอร์เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ที่จุฬาทำให้เอ็มได้ภาษาไทยแบบเก่งเลยเพราะว่าเราต้องใช้ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อินเตอร์เหมือนกัน อ่า อ๋อเก่งเพราะมันไม่ได้ร้องแบบคนแบบคนเขาเรียกอะไรอ่ะสำเนียงไม่ใช่คนไทยพูดอังกฤษอ่ะมันเป็นคนที่พูดอังกฤษได้ดีกว่าคนปกติอ่ะ เออเออเพราะเพราะ
ขอบคุณค่ะ แต่พอทำงานตรงเนี้ยมันต้องพูดภาษาไทยชัดเอ็มต้องฝึก่แบบ
อืม ใช
ฝึกอ่านแล้วพอเป็นดีเจหรือเป็นพิธีกรนะคะ
เออเออเออ
สคริปต์มาคุณอ่านเลยตอนแรกๆอ่ะอ่านไม่ได้เลย
ค่ะ เหรอ
อ่านภาษาไทยไม่คล่องเลยเรียกว่าอย่างนี้เราว่าฝึกทุกวันอ่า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 นแล้วให้คุณแม่ดูว่าถูกไหมถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เออนี่เป็นคนตั้งใจทำงานมากเลยนะ
<laughs>
เป็นพี่ เป็นพี่พี่ทำไม่ได้พี่ก็ท้อพี่ก็ไปทำอย่างอื่นแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่มันก็ต้อง
เออพี่เป็นคนไม่มีความพยายามมันพี่ไม่มีความอดทนอย่าง
ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อหนูไม่เชื่อนี่หนูไม่เชื่อเลย
เวลาพี่โหลดจริง เวลาพี่โหลดอะไรเงี้ยแป๊บเดียวนะพี่จะรอมันแป๊บเดียวถ้ามันไม่นี่พี่เลิกไม่โหลดไม่รอเพราะฉะนั้นที่บ้านพี่ต้องติด
<laughs>
Wi-Fi เพราะพี่ไม่รอถ้าแบบเข้าปุ๊บไม่ได้พี่ไปเลยอะไรเงี้ยเป็นคนใจร้อนมากเอามาลูก อะไรคะพี่เปอร์อะไรคะ
ไม่มีอะไรครับผมมาปิดจอเฉยๆ โทษนะครับ
พี่เปิ้ลหนูฝากเพลงด้วยนะคะ
นี่
อ้าวโอ้โห
<laughs> ถูกคนปะคะ
ขอบคุณครับ
เออได้หมดทุกคนปิดยังไงลูกพี่ปิดให้อันนี้เหรอคะ
เอาไปตรงไหนล่ะครับ
นี่ไง
อ๋อจิ้มตั้งนาน
พี่เปอร์
หาไม่เจอ
ทำไม มา ระหว่างที่เปิดเพลงไปเราก็เมาส์แตกกันไปนะคะ
สุดๆเลยค่ะ
<laughs> ไม่มีหยุดนะคะ ถ้าเกิดอยากเห็นภาพอยากเห็นเสียงก็เข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage Cool Fahrenheit แต่จะบอกว่าเพลงนี้คือไม่ใช่น้องเอ็มนั่งอยู่ตรงนี้แล้วชมนะ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังฟังทุกๆวันจะรู้ว่าแนนชมว่าเพลงนี้เพราะมากและพี่ชอบมาก
ขอบคุณค่ะ
พี่รู้สึกว่ามันมีความแบบทันสมัยอะแล้วมันก็มีความแบบร่วมสมัย แล้วมันก็สามารถที่จะฟังได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะ
นี่เขินแบบรู้สึกว่า
ทำไมอะ
หน้าแดง <laughs> เลย
จริงๆ คือบางทีเราจะมีความรู้สึกว่าเพลงนี้มันแบบโอ้โหมันใหม่มากอะแต่ว่ามันฟังได้ทุกคน
ค่ะ
ดนตรีเขาว่าเรียกว่าอะไรคะน้องเอมมันเป็นแบบมีแบบเสียง แทรป
มันคือ
อะไรอย่างเงี้ย
trap R&B ค่ะ
เอ อ trap R&B
จริงๆ คนไทยฟัง เอ็มว่าคนไทยฟังดนตรีนี้มาตลอดอยู่แล้ว ก็เวลาไปปาร์ตี้
ค่ะ อ่า
สายตื้อตื้อตื้ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้ซึมซับบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีคลื่นวิทยุหยิบมาเปิดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เอ็มก็ตั้งใจอยากจะให้ทำเพลงที่มันค่อนข้างจะป๊อปหน่อย แล้วก็ให้วิทยุได้เปิดให้กับคน
อืม
mass ขึ้นได้ฟัง แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้บอกใน Facebook ไปนะว่าดีใจมากทุกครั้งที่วิทยุเปิดเหมือนให้โอกาส
ค่ะ อา ค่ะ
กับเพลงแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนแบบเราทำความฝันเราเสร็จแล้วแต่มีคนช่วยแบบต่อเติม
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือแบบว่าเป็นคนฝ่ายกระจายเสียงให้คนได้ยินความฝันของเราอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งความฝันอันนี้เป็นความฝันที่สวยงามมากนะคะ <laughs> เพราะว่าเพลงเนี้ยมาจากเอมเลยโดยเฉพาะชื่อเพลงนี้เอมแบบเป็นคนคิดขึ้นมาบอกพี่แม็กซ์เลยเหรอว่าอยากให้แต่งเพลงจากคำหรือว่าประโยคนี้
ใช่ค่ะ คือเราก็คุยเวลาทุกเพลงที่ทำเนี่ย พี่แม็กก็อยากจะให้มาจากตัวศิลปิน เพราะว่าเราจะเล่าเรื่องมันได้ดีที่สุดถ้าเราผ่านมันมาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ
ถึงแม้ว่าจะเป็นแผลในอดีตนะ
ืม
แต่ว่า
อืม
วันนี้เราหยิบมันมาเราก็จะมีความรู้สึกกับมันแหละว่าความรู้สึกตอนนั้นมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เล่าพี่แม็กว่าพี่ตอนอกหักเป็นแบบนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อา
แล้วก็แบบหนูจะชอบถามเสมอเลยว่าหนูสำคัญกับเขาไหม
นี่คือมาจากเรื่องจริงของเอมเหรอ
ก็คือ มาจากชีวิตเลย
คุณพระโถชีวิตเศร้า
ก็เลยถึงบอกว่าอ่านใน
น่ะ
Facebook ก็รู้สึกว่า โอ้โห
ดราม่าดราม่าหนักกว่าหนูอีก
ดราม่าใช่หนักกว่าหนูอีก
เหรอเราเคยมี moment นั้นที่รู้สึกว่าเราไม่สำคัญเหรอเขาทำอะไรให้เรารู้สึกแบบนั้นเราถึงแบบเก็บมันแค้นฝังใจจนหยิบมันมาแต่งเป็นเพลง <laughs> มันต้องแค้นสิลูก
ใช่ค่ะ แค้นแค้น เคยแบบ ไลน์ไปแบบ5 วันไม่ตอบอย่างเงี้ยค่ะ
บ้าแล
แต่เราก็เชื่อใจนะว่าแบบ
้ว
อ๋อทำงาน อ๋อ อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
5 วันไม่ตอบ
จริงหนูคิดว่าเป็นเรื่องปกติตอนนั้นนะหนูก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่เหมือนกัน
หนูคิดบวกเกินไปลูก
<laughs> จริงๆค่ะ แต่คำถามมันอยู่ในใจว่า
อืม
เอ้ยสำคัญปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยพอเขา
แล้วเราไม่โทรไปเหรอหรือคิดว่าเขายุ่งอ๋อโทรไม่รับ
โทรค่ะพี่โทร โทรไม่รับไลน์ไม่ตอบ
อ๋อ อ๋อ
5 วันเลย5 วัน8 วัน แต่พอมาเจอกันก็เหมือนเดิม
ค่ะ
เหมือนเดิมจริ
บ้าแล้ว
งๆจริงๆก็คือบอกว่าก็คือเราถามว่านู่นนี่นั่นเราก็งองแงงเนาะเป็นสไตล์แบบไม่เก็บเป็นสายไม่เก็บเขาก็จะแบบไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาๆๆๆ ค่ะเออ บ้า ว
จริง
เหรอของพี่นี่โทรไปไม่รับสอง
ก็เลย <laughs>
missed call พี่ก็ไม่ได้แล้วนะ
พี่หนูก็หนูโทรเป็นแบบโทรโทรโทรแต่ว่าทำยังไงได้ในเมื่อเขาไม่รับเขาไม่ตอบไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เออเออ
<laughs> ตลกดี
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าบางทีเราถูกละเลยเราก็เลยอยากรู้ว่าเรายังสำคัญอยู่ไหม
ใช่ แต่สุดท้ายเพลงเนี้ยมันสรุปด้วยประโยคเดียวเลยค่ะ
อืม
หรือบางทีเธอคงอยากไปแล้วไม่กล้าบอกกันหรือบางทีเธอมีคนนั้นอีกคนแล้วในใจ
เออ นี่แหละ
ใช่
เอ๊ะไอ้5 วัน8 วันนั้นนะพี่ว่าเขาไปกับคนอื่น
ใช่นั่นแหละพี่ <laughs> หนูก็มารู้ทีหลังไงมันเลยเป็นประโยคของเพลงนี้ว่า
โห
ก็คุณคือถ้าเกิดรู้สึกเงี้ยรู้สึกว่าคุณไม่แมนพอที่จะบอกเราด้วยซ้ำ
อืม อืม
ถ้าแฟร์ๆก็คือพูดมาตรงๆอะไรเงี้ยเพลงนี้มันก็เลยเหมือนกับประโยคปิดฮุกก็เลยคุยกับแม็กว่ามันเกิดอะไรกับความรักของเราทำไมคุณถึงพูดไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ข้ามไปเถอะค่ะพี่แนนเดี๋ยวต้องทิชชู่
<laughs>
ซับน้ำตาหนูนิดนึง
No พี่ว่าในวันที่เราผ่านเรื่องนี้มาได้อะมันก็แค่เรื่องหนึ่งแหละที่มันแบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ใช่
แต่ถ้าวันที่เรายัง hurt เนี่ยมันก็ดิ่งนิดนึงเนาะ
ดิ่งนิดเดียวนิดเดียว
เออแต่พี่ว่าดีนะ
ค่ะ
มันทำให้เราเป็นพลังแล้วมาร้องเพลงนี้ได้อินมากขึ้น
ค่ะ
<laughs> อินมากตอนร้องในห้องอัดนี่พี่ว่าไม่น่าใช้เวลานานเนี่ยน่าจะเข้าทางเอมเลยอะ
ไม่ วันแรกไม่นานค่ะแต่ว่าเหมือนพออัดเสร็จอะค่ะแล้วก็มาฟังแล้วก็มาปรับบางคำปรับบางประโยคอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าบางคำเอาให้มันเข้าปาก
ค่ะ อืม อืม อืม
แบบตอนแรกเอ็มอยากร้องว่าแววตาเธอมองฉันแต่พี่แม็กบอกว่าเอาเป็นเวลาเธอมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาปรับ
ค่ะ อ่า
detail เล็กน้อยท่อนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะก็มีมา
อ่าเออ
ปรับกันนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็อัดประมาณสองสามรอบ
ค่ะ อ่าโอ้สองสามรอบเอง
ค่ะ ไม่หมายถึงว่าสองสามครั้งสองสามครั้งใช่ใช่แต่ว่าทุกครั้งจะเป็น
สองสามครั้ ง
long take หมดเลยพี่แม็กเขาให้เราเหมือนเข้าไปอยู่กับดนตรีแล้วก็อยากร้องอะไรร้องไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
อืม เหรอ
long take long take
อย่างนี้หนูไม่มีไกด์สิหนูร้องเองเลยใช่ไหมคะมีไหมอ๋อ
นิดนิดหน่อยค่ะก็ไกด์กับพี่แม็กว่าเอาเมโลดี้ประมาณนี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า ว้าว
สนุกค่ะเป็นการทำงานที่สนุก
โอ้แล้วมันก็ได้เพลงที่เพราะมากๆจริงๆนะคะอ่ะอย่าลืมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อพร้อมกับหัวข้อเดี๋ยวให้น้องเอ็มช่วยอ่านช่วยเลือกด้วยนะจ๊ะถ้าวันหนึ่งคนรักให้ความสำคัญกับคุณน้อยลงคุณจะบอกเขาว่าอะไรบางคนอาจจะไม่พูดแต่ว่าส่งเพลงนี้ให้อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะแต่มาพูดถึงเรื่องนึงที่คุณต้องให้ความสำคัญมากๆเวลาใช้รถใช้ถนนนะคะขอพี่ขายของแป๊บหนึ่งนะลูกนะคือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเร่งรีบเนี่ยเราก็คงจะต้องใช้เลนขวาตลอดเวลาเนาะเพราะว่ามันเป็นเลนสำหรับการทำความเร็วได้แต่คนบางคนหรือว่าผู้ขับบางกลุ่มเนี่ยนะคะขับรถด้วยความเร็วต่ำแต่ว่าไปอยู่ในช่องขวาสุดคุณรู้ไหมว่ามันผิดพรบการจราจรทางบกมาตรา
<laughs>
35 ด้วยเพราะเขาบอกเอาไว้ว่าคนที่ขับรถที่มีความเร็วช้าหรือว่าความเร็วต่ำกว่าคันอื่นจะต้องขับให้ใกล้ขอบเดินรถทางซ้ายที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ผิดกฎจราจรด้วยอ่ะยังไงก็ดูแลกันนิดนึงทำให้ถูกกฎจะได้ลดอุบัติเหตุเนาะขอบคุณข้อมูลดีๆกันด้วยขับปลอดภัยไร้อุบัติเหตุโดย BEM บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนฟังข่าวแป๊บหนึ่งชั่วโมงหน้ามาอยู่กับน้องเอมต่อนะคะ